จริงๆแล้วเพลงต่อไปเนี่ย เป็น เป็นเพลงที่ โบชอบมากเลยแล้วก็รู้สึกประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยินนะคะ เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องหนึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยโบยังอยู่อเมริกา แล้วก็เจนัทเป็นคน forward teaser หนังเรื่องนี้มาให้ ก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็ฟังเพลงเฮ้ยชอบเพลงนี้มากแล้วอยากจะบอกว่าเป็นเพลงที่ ฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วฟังอีก ฟังซ้ำๆเป็นคนชอบฟังอะไรก็จะฟังวนๆอยู่อย่างนั้นแล้วเพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งที่ ฟังแบบไม่มีวันเบื่อ อยากจะ ให้ทุกคน ได้ร่วมฟังเพลงนี้กับโบด้วยนะคะ ช่างไม่รู้เลยค่ะ
ในแววตาทั้งคู่ ไม่รับรู้อะไร เธอคงยังไม่เข้าใจ ว่าฉันไม่ใช่คนเก่า เรายังคงเหมือนเพื่อน หยอกล้อเหมือนวันวาน แต่ฉันคือคนใจสั่น และฉันคือคนหวั่นไหว ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่ มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น Love you too ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่ง มันแอบไปคิดอะไรไปไกลว่าเป็นเพื่อนกัน
จวนจะจบแล้วขอมือสูงๆหน่อย
กลายเป็นคนฝันใฝ่ อยู่ใกล้ๆเธอ กลายเป็นคนที่รอเกินเหมือนหนังสือที่เธอไม่อ่าน ตายังมองจ้องอยู่ อยากให้รู้ใจกัน แต่แล้วเธอยังมองผ่าน และฉันยังคงหวั่นไหว ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเล ว่าเพื่อนคนหนึ่ง มันแอบมันคิดอะไรไปไกล ว่าเป็นเพื่อนกัน
พร้อมกัน
ฉัน ในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบมันคิดอะไรไปไกลว่าเป็นเพื่อนกัน มันคิดอะไรไปไกล ว่าเป็นเพื่อนกัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะน้องไข่มุกคนสวย เฮ้ยฉันก็รักแกเหมือนกันว่ะ ขออนุญาตจิบน้ำนะคะ งานเลี้ยงก็ต้อง มีวันเลิกลาเนอะ ก่อนเราจะเข้าช่วงสุดท้ายอ่ะ อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนมากเลย ที่ คุณค่ะน้องตองน้องตองเก่งมากขอเสียงตบมือน้องตองด้วยนะคะจริงๆเรามีเตรียมอะไรตอนขึ้นแต่เห็นเหมือนไมค์ไม่ work ใช่ไหม พิธีกรสุดหล่อของเราได้ข่าววันก่อนออก True Sport ด้วยนะคะได้ดูกันหรือเปล่าไม่รู้เป็นแต่งตัววันฮาโลวีนนะหล่อมีคน เอส เอ็ม เอส ชอบพี่ที่ใส่เสื้อกล้ามจังเลยค่ะเฮ้ยแถวนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่จะบอกว่าจ้างขอจ้าง บอกว่า บี เอฟ ซี ดังใหญ่แล้วนะเราก็ดูอยู่มีคนรีบโทรมาบอก อ่า ก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะคะที่มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามแล้วแล้วก็ มาในที่ที่บรรยากาศดีๆแบบนี้ แล้วก็มาแบ่งปันความรักกันมา ส่งความรู้สึกถึงกัน ก็ อยากจะบอกว่าดีใจมากๆที่ที่มีแฟนคลับที่น่ารักอย่างนี้อย่างที่เคยพูดไว้ว่าเราทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันเป็นเพื่อนกันแล้วก็ ความรู้สึกที่โบได้รับจากทุกคนเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆยิ่งโอ้โห ผ่านไปหนึ่งปีความรักของเราความความผูกพันของเรามันก็ยิ่งแน่นขึ้นอยากจะขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ support แล้วก็เป็นกำลังใจเป็น แรงใจให้โบทุกๆวัน บอกตัวเองไว้ว่าจะไม่ร้องไห้เราก็จะไม่ร้อง <laughs> ก็อยากจะมอบเพลงเซตสุดท้ายนี้ ให้ทุกคนจริงๆอยากให้ฟังเนื้อร้อง ให้ดีๆ แล้วก็ร้องได้ เพลงแรกเนี่ยช่วยกันร้องด้วยเพราะว่า My favorite song My favorite Beau จะไม่ไม่มีไม่ได้ถ้าไม่มีเพลงนี้เพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่โปรดที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ